ประการอธิบาลศรีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการประชุมในวันนี้นะคะ ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาทักษะให้บุคลากรในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุการเกิดอัคคีภัย การป้องกันภัย การระงับเหตุอัคคีภัยในเบื้องต้น ซึ่งกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดจะเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดเราทั้งหมดจำนวนประมาณ 80 ท่านนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราด นายประการอภิบาลศรี กล่าวเปิดการประชุมต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
อัคคีภัยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราครับ แต่ว่ามันอาจจะเกิดวันไหนเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมการเฝ้าระวังไว้ก่อนนะครับ เราจะรู้ขั้นตอนวิธีการ ในการปฏิบัติเมื่อเกิด อัคคีภัยหรือเกิดไฟไหม้นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วก็คือตอนนี้ก็อยากจะให้ซ้อมอยากได้แผนน้ำท่วมด้วยนะครับ เพราะว่าของเรามีก็น้ำบ่อยเหมือนกันครับ เพราะว่า ฝนตกครั้งแล้วหน้าสำนักงานเราก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ การประชุมนะครับประสบความสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้นะครับ ก็ขอบคุณเจ้าที่ทุกท่านนะครับ ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดด้วยนะครับ เดี๋ยวลำดับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการจากเทศบาลตำบลหนองเสม็ดครับ
ไม่มีอะไรครับวันนี้ เรียนเรื่องการดับเพลิงขั้นต้นและอพยพหนีไฟเราซ้อมแผนกัน ช่วงบ่ายครับช่วงเช้าจะเป็นทฤษฎีการเกิดไฟ เบื้องต้นครับเนาะตันติภักดีตระกูลครับชื่อเล่นชื่อเอ็มนะครับเป็นเจ้าหน้าที่งานป้องกันและสาธารณภัยของเทศบาลเมืองตราดครับพี่เดชหรือว่าเราต้องกลับไปดูโทรศัพท์กันบ้างนะ ไม่ค่อยมีเวลาช่วงมาหลังๆไม่ค่อยได้6 โมงตื่นซักผ้าผิดเสียบ้านนะครับเขาจะพูดแบบนี้กันครับหนักๆเลยนะครับ ที่ท่วมหนักๆเลยนี่เท่านี้ครับ ผมไปในกิตินะโดนด่าหนักๆมากครับ ด้วยความ คาดคั้นครับ ภรรยากับลูกถามว่าป้าไปไหนมา ภรรยาดึงแล้ว ปลด กดแล้วใส่น้ำมีน้ำอยู่ตลอด24 ชั่วโมงแล้วก็มีจ็อกกี้ปั๊มอยู่ที่เครื่องครับเครื่องไฟนะครับ ปกติพี่กลับบ้านกันนี่คือเลิกงานกลับบ้านปุ๊บเข้าบ้านทีแรกครับไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่จะเห็นทุกอย่างในวันนี้เพราะว่า อุปกรณ์ที่ผมเดี๋ยวจะเอาให้ดูครับเป็นของส่วนตัวคือซื้อมาไว้ใช้เองครับทำไมต้องใช้เองพี่รู้ไหมทฤษฎีการเกิดไฟองค์ประกอบของไฟมีกี่ประเภทเชื้อเพลิงมีกี่ประเภทครับ พี่จะต้องรู้แล้วก็จำเลข3ตัวครับ เลข3เลข5เลข6 3 5 9 9มาจากไหนรถติดได้ต้องทำไงครับพี่ ฮะ โอ้ยลำบาก อย่างแรกคือพี่นึกสภาพดับเครื่องหนึ่งล็อกกุญแจมันปิดสองล็อกถูกไหมครับล็อกแรกปิดมาระบบไฟฟ้ายังจ่ายกระแสไฟฟ้าทำงานกับกล่อง ECU อยู่นึกออกใช่ไหมครับ มันก็ยังสั่งให้
หัวหน้า มีควันออกจากห้องเซิร์ฟเวอร์
ไฟไหม้เหรอครับ
ต้องไปดู
เกิดไฟไหม้ห้องศูนย์คอมพิวเตอร์อาคาร 1 ชั้น 2 ประกาศใช้แผนประกาย ขอให้ทีมทุกทีม ดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนด ทีมช่างตัดไฟชั้น 2 อาคาร 1 ทีมดับเพลิง เข้าเผชิญเหตุโดยใช้ถังดับเพลิง ชนิดก๊าซสีเขียวครับ ขอให้ทุกท่านดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนด กดสัญญาณเตือน เบาเบา5 ครั้ง พอ ทีมช่างตัดไฟเผชิญเหตุโดยใช้ถังดับเพลิงสีเขียว ชนิดก๊าซ
ไฟไหม้ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ควบคุมไฟได้แล้วครับ
ดับ ควบคุมไฟสำเร็จนะครับ ประกาศยุติแผนประกายขณะนี้เพลิงไหม้ที่ชั้น 2 อาคาร 1 ควบคุมเพลิงได้สำเร็จขอให้ ทุกทีมปฏิบัติหน้าที่ตามที่กำหนด ทีมสำรวจเข้าเตรียมพร้อมเข้าสำรวจความเสียหายทีมบันทึกเหตุการณ์เตรียมรายงานเหตุการณ์ให้ผู้บังคับบัญชาผู้บริหารทราบตามระบบ ทุกทีมทุกหน้าที่กลับปฏิบัติหน้าที่ตามปกติขอประกาศยุติแผนประกายณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ไฟไหม้
ขณะนี้เกิดไฟไหม้ที่ห้องคลัง ของกลุ่มงานคบที่อาคาร 2 ชั้น 1 นะครับผู้พบเห็นเหตุการณ์แจ้งผู้บัญชาการเหตุการณ์เรียบร้อยนะครับขอให้ ทีมดับเพลิงเตรียมความพร้อมเข้าเผชิญเหตุนะครับทีมดับเพลิงอาคาร 2 เตรียมดับเพลิงเข้าเผชิญเหตุผู้แจ้งเหตุกดกริ่งสั้น 5 ครั้งเป็นสัญญาณ กดแค่ ยาวหน่อย 3 เผชิญเหตุ
พี่สันไฟควบคุมไม่ได้แล้วครับไฟรุนแรงมาก
ขณะนี้ เพลิงไหม้ ลุกลามที่บริเวณอาคาร2ชั้น1เพลิงไหม้ลุกลามไม่สามารถควบคุมได้ขอให้ทีมช่างตัดไฟ ชั้น2กิ่งยาว5ครั้ง กดกิ่งยาว5ครั้งเพื่อเป็นการอพยพอ้าวอพยพได้แล้วนะ เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณ ชั้น1อาคาร2คลังยามีทั้งสารเคมีและวัสดุการแพทย์ที่ลุกไหม้ลุกลามอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากอาคารทั้งหมดแล้วและสั่งการตัดไฟฟ้าเรียบร้อยขอให้ทีมเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอนได้เลยครับ
เข้าไปแล้วมือตบแบบนี้ครับ ตบทางไหน แค่นี้ครับ ได้นะได้มือแค่นี้ แค่นี้นะ จับเลยยากไหม แค่นี้ครับเข้าไปได้ ยากไหม
ไม่เวลาเหตุเกิดที่บ้านจริงไม่เข้านะโดน
โอเค มั่นใจขึ้นนะ โอเค ทีมมด โอเค โอเค โอเคอ่ะแล้วมา ยังอุตส่าห์เหลือไว้อีกหน่อย โอเคขอบคุณครับคนอื่นท่านใดจะ ฟาดไปทางนู้นแหละทางนู้นแหละ โอ้ครับพี่จง หายใจเข้าลึกๆครับปั๊บ หายใจเข้าลึกๆระวังสะดุดล้มโอเค เอาละหาทางหลบ ไฟไหม้บ้าน
เราจะพักของ
ไอวา รปภแม่บ้านครับรปภแม่ บ้านนู้นมีคนอยู่ไหมเนี่ยห้องแถวอ่ะเข้ามาที่สำนักงานนะครับเราจะ
ขอโทษ เราจะขอโทษ
เราจะหาวิธีแก้ไขให้นะครับ
เวลาไฟไหม้
เอา ผมกี้ไหม้ไปหลังนึงแล้วอันนี้หลังที่สองแล้ว ถ้าฝุ่นควันที่เราซ้อมไปรบกวนบ้านท่านแจ้งมานะครับเดี๋ยวเราจะแก้ไขให้นะครับวันนี้ขออภัยจริงๆ โอเค ไปลองได้เบียร์ไป จะได้รู้ว่ามันสู้มือแค่ไหนแรงดันแค่ไหนครับ
ชันกันให้เจี๊ยบไปนะ
อ้าวพี่เจี๊ยบไปครับ โอเค ไปสิไป ลองครับลอง ดึงกดสายครับโอเค เลย โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ไปเร็วดึงบีบ เรียบร้อย เขาตากผ้าไว้เต็มราวเลยงามแล้ว
น้องเจี๊ยบฮะ ไม่ใช่คนนี้ผู้ชายครับที่ไปซ้อมแผนแล้วมือเท้าลงนะ นั่นทีเดียวก็เสียเลยครับ ก็ต้องเติมใหม่ครับต้องไปเทสใหม่เพื่อจะเอามาใช้งานครั้งต่อไปครับ แต่ถามว่าถามมันจากตรงนี้มันมีการใช้งานครับ พอประมาณ5 ปีมันเริ่มเสื่อมสภาพลงครับพอเริ่มเสื่อมสภาพลงการดับไฟมันก็น้อยลงครับคุณภาพของการดับไฟก็น้อยลงทีนี้พอถึงเวลาเราไม่เติม รีเฟรชถังไป4 ปีอย่างเงี้ยครับมันก็เสื่อมสภาพไปแล้วอาจจะดับได้แต่ก็ไม่ดีเหมือนตอนที่เราซื้อมา เขาประกาศ
ก็ขอให้พวกเราทั้งหมดนะครับปรบมือครับ ให้ท่านพิธีกรหน่อยนะครับโอเคครับ เราก็หวังว่าปีหน้าเราจะเจอท่านอีกนะครับ ก็อันนี้ก็จบแล้วก็ขอปิดการประชุมเลยนะครับก็ขอขอบคุณท่านครับที่เข้าร่วมการประชุมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสสจ เฮ้สสจ เฮ้ ไปกลับบ้านได้ครับ ขอบคุณ